ต่อไปมาประเด็นข่าวการเมืองที่น่าสนใจวันนี้นะครับ พิเชษฐโพสต์สารประธานปั้มปึงเคลื่อนขึ้นเครื่องบินเจ็ตไปญี่ปุ่นครับ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายพิเชษฐ์ พันธ์ศิริณตระกูล อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ โพสต์เฟซบุ๊กถึงปัญหาเรื่องอาวุธปืนของพลตำรวจโทคำมูลเวช ลูกกระจานที่ประเทศญี่ปุ่นว่า ฟังเรื่องนี้มาหลายวันขออนุมัติ พูดบ้านสัมภาระหรือกระเป๋าที่ผู้โดยสารเครื่องบินจะนำขึ้นเครื่องอาจทำได้สองทางคือ หนึ่ง สัมภาระหรือกระเป๋าเดินทางที่โหลด เข้าห้องเครื่อง ทางสัมปทาน ซึ่งผู้โดยสารไม่ ได้ติดมือไปเอง สอง สัมภาระหรือกระเป๋าที่ผู้โดยสารถือติดมือขึ้นเครื่องเข้าห้องโดยสาร สิ่งที่จะติดตัวเข้า เข้าห้องโดยสารต้องตรวจสอบอย่างละเอียดที่สุด ป้องกันอาวุธหรือสิ่งที่จะอำนาจใช้เป็นอาวุธอันตรายแก่กัปตันลูกเรือหรือผู้โดยสารเช่น จีไฮ แจ๊สเครื่องบิน หรือใช้ทำร้ายผู้โดยสารอื่น แม้แต่ที่ตัดเล็บ ของหรือของมีคมเล็กๆน้อยๆ เพราะของขึ้นเล่าเลื่อนเล่านี้ หากเป็นอาวุธจะถึงตัวและอาจเป็นอันตรายแต่ลูกเรือ และผู้โดยสารทุกคน นายพิเชษฐ์ระบุต่อว่าส่วนสัมภาระที่โหลดขึ้นเครื่องนั้นสัมภาระเหล่านั้นเมื่อผ่านเจ้าหน้าที่ที่ไปตามสายพานก่อนถึง ท้องเครื่องเจ้าของสัมภาระ จะไม่มี โอกาสเข้าถึงสัมภาระเหล่านั้น จนกว่าจะลง จากสายพานปลายทางเจ้าของจะไม่มีโอกาสเหยียบฉวยสิ่งของใดๆมาเป็นอะไรแก่ผู้อื่นการตรวจสอบกระเป๋าหรือสัมภาระเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องละเอียดถึงวัสดุขึ้น ขึ้นเล็กขึ้นน้อยจนเกินไป อาศัยการตรวจผ่านเครื่อง โดยเครื่องเอ็กซเรย์อย่างรวดเร็วเพราะไม่มีเวลาและโอกาสใช้ความละเอียดสำหรับกระเป๋าสัมภาระ ขนาดมากเช่นนี้ ดังนั้นการตรวจกระเป๋าโหลดใต้ท้องเครื่องบินจะมุ่งมั่นของผิดกฎหมาย สินค้าห้ามนำออกนอกประเทศ สินค้าที่มีปัญหาในเรื่องภาษี หรือเรื่องข้อห้าม ข้อจำกัดเช่นยาเสพติดวัสดุที่อำนาจเป็นวัตถุระเบิดอันตราย ไม่ได้เน้นเกี่ยวกับเรื่องอาวุธ ของเจ้าของสัมภาระเขาเข้าไม่ถึงกระเป๋าใต้ท้องเครื่องอยู่แล้ว นายพิเชษฐระบุต่อว่ากรณีเครื่องคุณคำรณวิทย์น่าจะเป็นเครื่องน่าจะเป็นเรื่องอาวุธปืนในกระเป๋าเล็กสายลมในกระเป๋าใหญ่แล้วโหลดขึ้นเครื่องจึงผ่านเจ้าหน้าที่ออกไปได้เพราะไม่ได้เข้มงวด เรื่องตรวจอาวุธขากลับคงเอากระเป๋าเล็กออกจากกระเป๋าใหญ่นำมาติดตัวขึ้นเครื่อง ความเพื่อความชะล่าใจจึงถูกตรวจพบเพราะเป็นการ ตรวจคนมาตรฐานเพื่อความประสงค์ที่ต่างกันเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับบริษัทสายการบินบการบินไทยเพราะไม่ใช่เป็นการปล่อยให้ผู้โดยสาร เล็ดลอดจากห้องโดยสาร ไปเอาปืนในห้องสัมภาระใต้ท้องเครื่อง มาได้ไม่ใช่ความผิดของรปภ.ท่าอากาศยานการท่าอากาศยานเพราะไม่ได้นำปืนติดตัวผ่าน เข้าไปถึงห้องโดยสารหากมีข้อพบบกพร่องของเครื่องตรวจสายพานก็ไม่ใช่เรื่องเบาะ เบาะบกพร่องน่ากลัวเพราะอาวุธ ปืนไม่ได้เข้ามาถึงห้องโดยสาร และนี้ จนท.ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายควรจะมีจัด อธิบายให้สัมภาระเข้าใจชัดเจนอย่าปล่อยให้คนไม่เข้าใจ จากคนไม่รู้พิจารณากันไปเรื่อยๆก็เป็นเรื่องจบสั้นผู้เสียหายจริงๆคือประเทศญี่ปุ่นเพราะปืนและเจ้าหน้าที่เจ้าของปืน ไปบรรจบกันที่นั้น มีการนำพาไปติดตัวไปปืนติดตัวไป อยู่ในประเทศของเขา และ นำปืนเข้าสนามบินเพื่อขอเครื่องที่ญี่ปุ่นเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับมีการปืนมีทะเบียนหรือไม่เพราะไม่ใช่ทะเบียนตามกฎหมายญี่ปุ่นน่าจะป่วยจากการที่จะหัก หก หอกเอาเอกสารอะไรต่ออะไรไปแสดงปัญหาคือ ตัวปืน และกระสุนปืนที่ ตรวจพบว่าผิดกฎหมายของเขาต่างหากนายพิเชษฐระบุ ทีมข่าวการเมืองเรียบเรียง